สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆช่อง notemint infinity นะคะ แล้วตอนนี้ก็ เรา มีผลประกอบการมาโชว์ใน อี พี นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ หลังจากการผ่าคลอดของโน้ตเนี่ย
สรุปกลายเป็นผ่าคลอดนะเพราะว่าน้องตัวใหญ่
สรุปอืมใช่น้องตัวใหญ่แล้วก็คือจริงๆอ่ะเราอ่ะตั้งแต่คืนวันที่สิบสี่เรา admit แล้ว เราก็ยังตั้งธงว่าเราอยากคลอดธรรมชาติ คุณหมออ้ำเนี่ยก็แวะเข้ามาหาเราที่โรงพยาบาลเพื่อมาตรวจภายในแล้วก็เช็คมดลูกดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สรุปก็คือแบบมดลูกยังไม่พร้อม
ครับ
ใช่ แล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่าถึงฉีดยากระตุ้นไปก็จะเฟล
อืม
ก็เลยคิดว่าเราก็เลยเปลี่ยนตัดสินใจกันวันคืนวันสุดท้ายเลยสิบสี่ก็เป็นผ่าคลอดนะคะ แล้วก็
ช่วงตอนเช้านะ
ช่วงตอนเช้าของวันที่สิบห้าค่ะ ก็จะ คือคือจริงๆเราถ่าย เขาเรียกว่า
มีมีมีถ่ายเก็บไว้ด้วย
เออถ่ายเก็บเอาไว้
ตื่นเต้นทุกขั้นตอนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีพีนั้นเนี่ยเราจะจะเอามาแชร์ว่ามันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคือโน้ต
มันหลาย moment มากเลยเนาะ
คือ มันอาจจะไม่ได้ smooth แบบเขาเรียกว่าไง
มันเลียวมาก
ใช่ คือของทุกคนอะชิลสบายมาก แต่ของโน้ตเนี่ยคือมันมีช่วงเวลาที่ความดันเราตกด้วย ตอนนั้นแต่ว่า
อืมเดี๋ยวค่อยไปดู
ด้วยความที่คุณพ่อรอฤกษ์นะคะ คุณแม่ก็ต้องอดทนฮึบเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันก็มีเรื่องราวระหว่างทางเดี๋ยวเราค่อยมาโชว์ อี พี นั้นให้ดู
แต่วันนี้ฮะมังกรน้อยของเรานะฮะหลับอ่ยู่
ใช น่ารักมาก
ก็ วันนี้พยาบาลนะฮะ จะให้เรามาลองทดลองเลี้ยงดู
ทดลองเลี้ยง เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับบ้านแล้ว
ปกติน้องจะมาเป็นรอบนะทุกสองสามชั่วโมงก็มาให้คุณแม่เข้าเต้าลอง
ใช่
ให้น้องลองดูดนมดูนะฮะ
อืมก็วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะได้ทดลองเลี้ยงกันนี่แบบจะบอกว่าไม่กล้าพูดดัง
ไม่กล้าพูดเสียงดังนะ
เพราะว่ากลัวเขาว่าตื่นแล้วเวลาแบบเขาแหกปากคือเขากรี๊ดดังมากแล้วเราก็พ่อแม่มือใหม่ใช่ปะมันก็ทำอะไรไม่ถูก
ถึงถึงขนาดใช้คำว่าแหกปากเลยนะก็เพราะว่าน้องเขาร้องดัง
ใช่คือ ไม่ได้ร้องธรรมดาใช่คือเป็นการแหกปากแล้วก็กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยคือ
ซึ่งคุณเป็นคนบอกเองนี่ว่า ตอนน้องเกิดแหกปากดังๆเลยนะลูก
น้องออกมาแหกปากร้องดังๆเลยร้องดังๆเลยดังๆเลย
แล้วพวกเราจะได้รู้ว่าน้องปลอดภัยน้องแข็งแรงสุดท้ายเป็นไง แหก
ดังมากไม่รู้กี่เดซิเบลนะ
แล้วก็ แนะนำน้องก่อนนะว่าน้องชื่ออะไร
อ่าโอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็
เออ
welcome น้องมิวนิกค่ะ น้องมิวนิกนะคะก็คือน้องชื่อเล่นว่ามิวนิกจริงๆชื่อนี้มีที่มาที่ไป ต้องบอกว่าเป็นเป็นความตั้งใจของเราทั้งสองคนคือโน้ตบอกพี่มินแล้วว่าโน้ตอยากให้ชื่อลูกเนี่ยมีอักษรของทั้งโน้ตแล้วก็พี่มินก็คือถ้าสมมติไม่มอนอ ก็นอมออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบก็พี่มิ้นแล้วก็โน้ตเราก็เลยแบบอยากให้ลูกมีทั้งมอมาแล้วก็นอนหนูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยได้ชื่อนี้มาจริงๆชื่อนี้ก็มีที่มาที่ไปนะคุณพ่อยังไงคะ
ใช่ ก็เป็นเมืองมิวนิกนะฮะเป็นเมืองแรกที่เราไปฮันนีมูนกันหลังจาก
ฮันนีมูนหลังจากแต่งงาน
แต่งงานกันนะครับก็เป็นเมืองที่สวยมากนะ
ใช่ใช
แบบประเทศเขาเจริญมากแล้วก็ธรรมชาติงดงามนะครับเราก็เออชอบเมืองนี้จังอีกหน่อยเราอยากพาลูกมาเที่ยวเมืองมิวนิกนะแล้วก็คุณแม่เขาตั้งชื่อให้
่ ใช่ ก็เหมือนแบบว่าเราแต่งงานกันเสร็จปุ๊บใช่ป่ะวันรุ่งขึ้นอ่ะคือสมมุตินะวันจันทร์อังคารคือบินไปไปมิวนิกเลย
อ่าแต่งหมายถึงว่าเราเข้าพิธีสงฆ์เนาะ
ใช่
อ่า
ใช่ก็คือเป็นการฮันนีมูนที่แบบไวมากก็คือแต่ง
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
แต่งวันนี้แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็คือบินไปฮันนีมูนเลยอะไรเงี้ย
พร้อมเพื่อนๆอีกเป็นสิบชีวิตนะหลายสิบชีวิต
ใช่ใช่ ก็เลยแบบก็เราก็เลยโดนแซวกันว่าเนี่ยต้องได้น้องมิวนิกแน่น้องมิวนิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอเราก็เลยแบบเออชื่อนี้มันก็เพราะนะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเรายังไม่ได้ plan ทำลูกเลยเนาะ
เพื่อนเพื่อนแซวหลายเมืองเพราะว่าเราไปหลายเมืองทริปนั้นเราไปเยอ่รมันสวิตนะแล้วก็เพื่อนก็แซวหลายเมืองว่าน้องจะชื่อตามเมืองนั้นๆหรือเปล่า
ใช ใช่ เออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ชอบที่มิวนิกเราก็เลยให้ชื่อมิวนิกเพราะว่ามีทั้งมอมาแล้วก็นอนหนู
ซึ่งซึ่ง สุดท้ายนะครับน้องก็คลอดออกมาสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยนะครับนี่เราก็ดีใจมากเลยนะครับ
ใช่แข็งแรงมากแล้วก็ตัวใหญ่มากไม่คิดว่าลูกจะตัวใหญ่ขนาดนี้
โหคุณหมอยังงงเลยว่า
เฮ้ย
น้องน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่นะตอนนั้นสิบโล
โน้ตอะน้ำสักน้ำหนักขึ้นแค่สิบกิโลแล้วก็ท้องเล็กมาก
สิบกิโล ท้องเล็กมาก
ใช่ไม่คิดว่าแบบเจ้า
เอาออกมาสามจุดหนึ่งหนึ่งห้า
มังกรน้อยตัวนี้ จะสามโลกว่าแล้วก็น้องสรีระน้องก็คือแบบตัวใหญ่เออใช่แล้วก็ชื่อจริงนะชื่อจริงนิดนึง
อย่างตามที่น้องอยากได้ อ่าชื่อจริง
ชื่อจริงนะคะก็เป็นยังคงเป็นชื่อพ่อกับแม่ผสมกันก็คือ
แม่ตั้งเองเลยนะ
คุณแม่ตั้งเองค่ะไม่มีใครดูให้แล้วก็ตอนแรกคุณพ่อเนี่ยเขาอยากจะไปดูแต่โน้ตอะบอกพี่มินว่าพี่มินโน้ตขอคือชื่อเนี้ยโน้ตขอเลยคือมันแบบมันเป็นความตั้งใจของโน้ตจริงๆคือโน้ตอยากให้มีทั้งชื่อพี่มีนและชื่อโน้ตอยู่ด้วยก็คือพี่มีนน่ะชื่อธีรพลนะคะโน้ตชื่อวิรินยาโน้ตก็เลยตั้งชื่อน้องว่าเด็กหญิงธีรยาเออซึ่งความหมายดีมากตอนเราตั้งเนี่ยเรายังไม่ได้ดูความหมายเลยนะคือโน้ตยังไม่ได้ไปดูความหมายเลยดูแค่ว่าแบบอยากได้ชื่อนี้แต่พอไป search ดูความหมายคือมันแปลว่าผู้หญิงที่ฉลาดคือเป็นนักปราชญ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโหลงตัวมากเลยนะคะแล้วก็เลยได้ได้ชื่อเด็กหญิงธีรยามาน้องมิวนิกนะคะก็ถือว่าเป็นเป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นความรักของเราทั้งสองคนซึ่งเราอยากให้อยู่ในตัวเขาคนละครึ่งแล้วเราก็ได้ได้ครึ่งหนึ่งของพี่มีนได้ครึ่งหนึ่งของโน้ตแล้วก็เข้ามาอยู่ในตัวของน้องมิวนิกนะคะ
อืม แต่น้องมิวนิออกมาเนี่ยมีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือนพ่อนะ
โห อุ้มท้องมาเก้าเดือนค่ะ เพื่อนๆ ไม่มีอะไรเหมือนแม่เลยนะคะ นอกจากผิว เออ ผิว
เดี๋ยว
ผิว ผิวว้าว น้องค่อนข้างผิวดีมาก น้องค่อนข้างแบบจ้ำม่ำอะ เนาะ แล้วก็ออกมาตัวใสตัวฟูมาก
ทำไม ก็พยาบาลนะฮะให้ฉายาแล้วเจ้าอ้วนนะฮะ
จะอ้วนอืม
ตัวโตที่สุดในวอร์ดมีเด็กสิบกว่าคนนะฮะช่วงสงกรานต์เนี่ย่
ในวอร์ด ใช่ใช เริ่มแล้วค่ะ
เออเริ่มมีอาการ
บทเพลง กำลังจะมาแล้วค่ะ กำลังจะ เป็นนักร้องแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มขยับแล้ว เราก็ถือว่าก็ก็คุ้นมือแล้วเนาะ เพราะว่าน้องก็มาเข้าเต้าได้ประมาณสามวันแล้ว
เออแล้วเป็นไงบ้างครับน้ำนมออกเรียบร้อย
โห ต้องบอกว่าน้ำนมอะเริ่มออกแล้ว แต่ก็ออกมาเป็นแบบ เป็นหยดๆ ยังไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นทรายที่ดี คุณหมอก็บอกว่าถือว่าน้ำนมมา มา มาค่อนข้างไว
อืมน้องให้ความร่วมมือด้วยน้อง
นะคะ อุ๊ยน้องดูดเก่งมาก
กระตุ้นกินเก่งมาก ตั้งแต
ต้องบอกว่าเด็กทารกเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าเต้าเป็น
่ คืออย่างนี้ครับตั้งแต่น้องออกมาจากท้องคุณแม่เนี่ยอ่าคุณพยาบาลก็พาไปคุณคุณพ่อก็
อ่า พามาเลยตอนบ่าย
เดินตามไปไม่เกินสองชั่วโมง น้องก็ทดลอง ดื่มนมดูดนมที่คุณหมอเตรียมไว้ให้
อ่า เดี๋ยวเรามีมีมีคลิปให้ดู
โอ้โหแบบกินเก่งมากเลย
เดี๋ยวเราตัดให้ดู
พยาบาลยังงงว่าไม่ต้องกระตุ้นเลยแบบน้องดูดเก่งดูดแรงมาก
ใช่ เขาคือเขาตอนเอาไปป้อนนมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาแข็งแรง
เขากินนมเก่งมาก แล้วเขาบอกว่ากินเป็นตั้งแต่แบบ แบบออกมาเลยอะค่ะ
อืมสัญชาตญาณ
แล้วจนแบบพอมาเข้าเต้าตอนบ่าย ก็ดูดแรงมาก คือดูดแบบ
เหมือนเด็กผู้ชาย
เขาบอกว่าดูดเหมือนเด็กผู้ชาย คือแรงโชว์เขาแบบสุดๆเลย คือตอนนี้คุณแม่นะคะ ประสบปัญหาก็คือ เอ่อ หัวนมเนี่ยเลือดไหลแล้ว เพราะว่าน้องแบบ เขาเค้นแบบแรงมาก
อืม
ก็แต่ว่าอีก อีกหนึ่งเรื่องที่แบบอยากจะแชร์ลิงก็คือ คิดว่าเด็กทารกเนี่ยมีเป็นเหมือนกันเผื่อแม่ๆที่แบบว่าลูกเกิดมาแล้ว
อืม
แล้วมีพังผืดใต้ลิ้น
อ๋อใช่ใช่
ใช่เพราะว่าน้องมิวนิกเนี่ยเป็น ก็คือมีพังผืดที่ใต้ลิ้นมันทำให้เขาแบบ
นิดนึงเอ่อดูดดูด
อ่ะนิดนึงนิดเดียว
ดูดไม่สุดหรือแบบ อ่าลิ้นก็จะเป็นรูปหัวใจแบบ
ใช
ตรง่ มีขีดตรงกลางก็คุณหมอวานก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ก็ขลิบตัดให้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเมื่อวานเราก็ตัดสินใจว่าให้ตัดให้เขาเพื่อให้เขาแบบ เวลาเขา เขาต้องกินนมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบ
อืม
ดูดได้เต็มที่ ก็ ก็พอกลับมาหลังจากที่เขาตัดพังผืดแล้ว โอ้โห แรงดูดเทอร์โบขึ้นกว่าเดิม ก็คือเรียกได้ว่าแม่นี่น้ำตาไหลกันไปเลยค่ะ ใช่ ก็ถือว่า smooth เนาะ smooth วันนี้
โหก็ ทุกทุกเวลามันผ่านไปรวดเร็วมากทุกเหตุการณ์ทุกนี่คือวันที่สามนะครับ
ใช
ซึ่ง่ สองวันก่อนเนี่ยเราวุ่นวายกันมากตั้งแต่น้องออกมา
อ๋อวุ่นวายมากเลย
โอ้โหแบบ มัน แล้วโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยต้องขอชมเชยคุณแม่เลยนะครับว่าสตรองมากเราเห็นแผลผ่าตัดเขา นะครับการจะบอกว่า มันเจ็บมันทุกอย่างเราอยู่ด้วยทุกเหตุการณ์นะต้อง
เจ็บ ใช่
ฝากคุณพ่อบ้านนะครับต้องรักภรรยาให้มากๆแล้วก็รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับว่ากว่าจะเลี้ยงพวกเราโตมาเนี่ยกว่าจะโตมาเราอยู่เลยเรารู้เลยว่ามันมันไม่เรื่องง่ายกว่าจะมีลูกหนึ่งคนก่ว่าลูกเราจะโตกว่าจะ
<chuckles> ใช
ทุกอย่างนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
คือต้องบอกว่าพี่มินเนี่ยเขาอยู่ในทุก moment จริงๆ แม้กระทั่งแบบตอนหลังผ่าตัดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบเราดูแลตัวเองไม่ได้ เราลุกไม่ได้ คือตอนแรกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราเจ็บยังไง
อืม
คือพี่มินเนี่ยจะไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าแผลหลังผ่าตัดเวลาที่แบบก้าวเดินครั้งแรกเนี่ยมันแบบมันมันเจ็บแบบ ในชีวิตนกไม่เคยเจ็บขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยนกว่านกเป็นคนอดทนนะ แต่แผลผ่าตัดนี่คือหลังจากที่ลุกเดินวันแรกคือแบบบอกเลยว่า
อืม
มันทนไม่ได้จริงๆ พอหลังจากแบบยาหมดมอร์ฟีนหมดอะไรหมดอะไรอย่างเงี้ยหลังจากผ่าตัดมันโหแล้วเลือดมันออกด้วยอะไรเงี้ยคือคุณพ่อเนี่ยเข้าไปช่วยในห้องน้ำ
เห็นเยอะมาก
ทุกอย่างคือพี่มินนี่แบบเปลี่ยนแบบกางเกงอนามัยให้ช่วยเช็ดเลือดให้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเห็นทุก moment ที่แบบ มันเกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบคือคือโชคดีมากที่พี่มินน่ะแบบเข้าใจเพราะว่าเขาอยู่ในทุกๆความเจ็บปวดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเหมือนมีคุณพ่อคอยช่วยตลอดเวลาก็ก็อันนี้ต้องฝากคุณพ่อบ้านด้วยนะเพราะว่าบางคนอ่ะแบบอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ลงมาดู detail อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณได้ลองดู detail แล้วจริงๆคุณจะรู้เลยว่า มันจะเห็นใจภรรยามากเลยอะว่าแบบมันมันเจ็บปวดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ว่ามันก็เป็นความเจ็บปวดที่งดงามมากใช่ค่ะเนอร์เซอรี่ที่เมดพาร์คดีมากคือดีมากๆเลยอะค่ะคืออันเนี้ยแบบให้เครดิตแบบโรงพยาบาลเลยเนาะพี่ๆเนี่ย
รวมไปถึงคุณหมอพยาบาลแม่บ้านแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับ
ใช่ใช่ ดีมากเลยอะค่ะคือประทับใจมากแล้วก็รู้สึกแบบว่าไม่ผิดหวังเลยที่มาเลือกฝากท้องที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะก็เขาทำงานกันเป็นทีมแบบ
เมื่อกี้ทำอะไรบ้างครับตอนเช้า
มาก ตอนเช้าก็มีเนี่ยนักกายภาพเข้ามา
กายภาพ อืม
สอนในเรื่องของการ
การบริหาร
บริหารคุณแม่หลังคลอดเพื่อที่จะให้แบบว่ามดลูกเข้าอู่ให้มันกระชับแล้วก็แกนกลางลำตัวแข็งแรงซึ่งก็ดีมากเลยก็เดี๋ยวจะกลับไปแบบบริหารต่อการเจาะเลือด
อืม ตรวจน้ำตาลจากกลัวเข็ม
คือดีมากจนแม้กระทั่ง
จนกลายเป็นวันหนึ่งตรวจไม่ไม่รู้กี่รอบเป็นสิบจนนิ้วพรุน
ใช
โหก็ง่งว่าจากคนกลัวเข็มเนาะ
ใช่
ตรวจโอ้โหหนักมาก
จนเมื่อกี้ค่ะจนสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าโอเคตอนเนี้ยภาวะน้ำตาลในแม่น่าจะกลับมาปกติแล้วก็สามารถกินอะไรได้เพิ่มแคลอรี่ขึ้นไปอีกประมาณห้าร้อย
ส่วนเมื่อกี้พยาบาลก็โทรมาแจ้งผลเลือดของน้องมิวนิกแล้วว่า
ใช่
อ่ามีเลือดกรุ๊ปเดียวกับพ่อและแม่
ใช
แล้วก็ผลตัวเหลืองไม่มีนะครับ
่ ไม่มีโอ้ดีใจมากเลยเพราะว่าเห็นลูกเพื่อนหลายๆคนก็แบบ
อืม
เป็นตัวเหลืองกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องนอนตู้อบ
คือน้องไม่เป็นเลย แล้วก็แข็งแรง มิวนิกค่อนข้างแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นสายที่ดี ก็วันนี้ถือว่าเราก็มา wrap up ชีวิตหลังคลอดนะคะ ยังไม่ยังไม่ได้เข้าสู่ชีวิตความเป็นจริงหลังจากที่กลับไปบ้านนะคะ
ซึ่งผมรู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล
ตลอดกาลจริง
ดูแล้วมันจะ <laughs> บันเทิงแน่นอน
ๆ คงน่าจะมีอีกหลาย อี พี ที่เราจะได้มา sharing กันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวหลังคลอด หรือก็มาบอก ความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆที่จะทำอีกซี่หรือว่าใครที่อยากจะมีน้องแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จด้วยซึ่งพวกเราก็พยายามกันมาก
อืม อืม
หลายขั้นตอนเรารู้ว่ามันยาก กว่ามันจะผ่าน จุดจุดนั้นน่ะ เราก็คือหนึ่งครอบครัวเนาะที่
ใช่
เราเริ่มจากถ้าใครตาม อี พี เราตั้งแต่แรกที่
ตั้งแต่แรก
น้องโน้ตทำนะครับก็คือ มันไม่ได้ง่ายเลยแต่ถ้าเราทำได้เนี่ยเราอดทนมาถึงจุดที่น้องออกมาแล้วเนี่ยทุกคนจะย้อนกลับไปดูมันจะมีความสุขแล้วก็
อืม ใช่
เออเราผ่านมาได้ เราเก่งกันมากเลยนะพวกเรา
ใช่
นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ก็ขอให้แม่ๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะ plan แบบมีน้องในปีมังกรนะคะ ตอนนี้ก็ยังทันเนาะ
ยังทัน
ก็ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะด้วยวิธีไหนธรรมชาติหรือว่า อีซี่ ก็ตามแต่สุดท้ายลูกจะเป็น masterpiece เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเราอะค่ะ ก็วันนี้หมด เวลาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวน่าจะมี อี พี ต่อๆไปจะมีอะไรมา ก็เดี๋ยวให้แม่ๆคอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ก็เราสองคนลาไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ